สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนเถอะครูอยากสอน เรียนคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์ครูเสือ สำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนต่อนะครับในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว อี พี ที่แล้วครูสอนในเรื่องของการใช้สมบัติการบวกกับสมบัติการคูณในการแก้อสมการนะครับ ซึ่งแยกกันเลยนะครับ คือข้อหนึ่งก็ใช้สมบัติการบวก อีกข้อหนึ่งก็ใช้สมบัติการคูณแยกกันไปเลย สำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับหนึ่งข้อใช้สมบัติสองอย่าง สมบัติคือใช้เป็นการประยุกต์ต่อจากใบงานที่แล้วนะครับ คือใช้สมบัติทั้งบวกทั้งคูณเลยในข้อเดียวกัน การทำจะทำยังไงนะครับ เราก็มาดูกันเลยครับสำหรับวันนี้ เอาไปดูข้อแรกครับ ข้อแรกบอกว่า สอง เอ็กซ์ ลบเก้า มากกว่า สิบเอ็ด นักเรียนดูตรงนี้ครับ สอง เอ็กซ์ ลบเก้า มากกว่า สิบเอ็ด เทคนิคการจำง่ายๆนักเรียนตัวเลขที่ติดกับตัวแปร ตัวเลขที่ติดกับตัวแปร คือตัวสุดท้ายที่ถูกกำจัด โอเคนะ อย่างอันนี้ตัวเลขที่ติดกับตัวแปรก็คือสองนักเรียน สองมันติดกับ x เลย เพราะฉะนั้นสองคือตัวเลขตัวสุดท้ายที่ถูกกำจัด เพราะฉะนั้นอันแรกที่เราต้องกำจัดก็คือ ลบเก้าอ่ะ มันลบอยู่เราก็บวกเข้าครับนักเรียนก็เขียนไปครับ อ่า ลบ สอง เอ็กซ์ ลบเก้าเนาะ อ่า ครูอยากให้เก้าหายไปมันลบอยู่ครูก็บวกเข้าครับ บวกเก้า อ่า ฝั่งซ้ายครูบวกเก้า ฝั่งขวาครูก็ทำไมครับ บวกเก้าเหมือนกันครับนักเรียน ซ้ายขวาต้องทำด้วยเครื่องหมาย เอ่อ ต้องทำด้วยตัวเลขตัวเดียวกัน อ่า โอเค อันนี้ก็ได้นะครับ ลบเก้ากับบวกเก้าหายครับ อ่า ไม่ ไม่มีลบสองนี่เนาะ ตัวทีนักเรียนเอาลบออก อ่า อันนี้ก็เหลือแค่เท่าไหร่ครับ นักเรียนเหลือแค่ สอง เอ็กซ์ มากกว่า ยี่สิบ นักเรียนอยากให้สองหาย คราวนี้สองมันคูณอยู่เนอะอยากให้สองหายก็สองหารครับนักเรียน ก็ สอง เอ็กซ์ หารสอง อ่า ฝั่งซ้ายหารสอง ฝั่งขวาก็หารสองด้วยนักเรียนก็เป็น ยี่สิบ ฝั่งซ้ายตัดตัดครับ นักเรียนก็เหลือแค่อะไรครับนี่ นักเรียนเหลือแค่ x อ่า สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สิบ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็ได้ยี่สิบ เออ ฝั่งขวาก็ได้สิบนะครับ งั้นเราก็ได้แล้วนะครับ x มากกว่าสิบ โอเคนะ อันนี้ครูให้เขียนกราฟด้วย อ่า นักเรียนเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะครับ ถ้าเขียนก็เขียนยังไงล่ะ เดี๋ยวครูพาเขียนก็ได้ พื้นที่พอมีเหลืออยู่บ้าง ตรงกลางเป็นศูนย์แล้วกันนะครับ เป็นห้า เป็นสิบ เป็นสิบห้า ลบห้า ลบสิบ ลบสิบห้าแล้วกันนะครับ อ่ะ สิบ เป็นจุดโปร่งครับนักเรียน x มากกว่า เป็นจุดโปร่งไปทางขวา ก็จะได้ลักษณะแบบนี้โอเคนะ อ่าไปดูต่อครับ สำหรับข้อสอง อ่าข้อสองบอกว่า สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ลบสิบสามมากกว่าสิบเจ็ด ข้อข้อสองนี่คล้ายๆกับข้อหนึ่งครูไม่ทำดีกว่า นะครับเอาไปดูข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับข้อที่สาม ห้า เอ็กซ์ บวกสี่นักเรียนดูเห็นไหมครับ ห้า เอ็กซ์ ห้าติดอยู่กับ x ครับห้าคือตัวสุดท้ายที่ต้องถูกกำจัดเพราะเรามากำจัดสี่ก่อน อันนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับนี่ ก็ ห้า เอ็กซ์ บวกสี่อ่ามันบวกอยู่แล้วก็ลบออกนะครับลบสี่ ฝั่งซ้ายลบสี่ฝั่งขวาก็ต้องลบสี่นะก็เป็นยี่สิบเก้าลบสี่ อ่านะครับบวกสี่ลบสี่ตัดกันหายครับนักเรียนก็เหลือแค่เท่าไหร่เอ่ย เหลือแค่ ห้า เอ็กซ์ ยี่สิบเก้าลบสี่เหลือเท่าไหร่นักเรียนเหลือยี่สิบห้า อ่านักเรียนอยากให้ห้าหาย ก็ทำไมครับก็เป็น ห้า เอ็กซ์ หารห้า น้อยกว่ายี่สิบห้าหารห้า โอเคนะนะครับตรงนี้ห้าตัดห้าหายครับ เราเหลือแค่เท่าไหร่นักเรียนเหลือแค่เขียนด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ x น้อยกว่าอันนี้ก็ตัดครับห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้น ฝั่งขวาก็ได้ x น้อยกว่าห้า โอเคนะไม่ต้องวาดกราฟก็ได้นะลูกนะนะครับเพราะเราเรียนเกี่ยวกับการเราได้ฝึกวาดกราฟมากันสอง อี พี แล้วแหละ โอเคคราวนี้มาดูข้อที่เท่าไหร่บ้างอ่ะ ข้อที่เอ่อหกแล้วกัน หกไหมหกก็คล้ายๆกันแค่เปลี่ยนเครื่องหมายอ่ะหกไม่เอาเลยกว่า ไปดูข้อไหนข้อสี่ก็ได้นะครับเครื่องหมายไม่เท่ากับเหมือนเดิมครับนักเรียน อะไรเอ่ยนี่ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกแปดนะ อ่าบวกอยู่อยากให้มันหายก็เป็นลบแปด อ่าฝั่งไม่เท่ากับก็ใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับธรรมดาครับ ลบสามสิบหกอ่าฝั่งซ้ายลบแปดฝั่งขวาก็ต้องลบแปดด้วย อ่านะครับบวกแปดก็ลบแปดหายนักเรียนก็เหลือแค่เท่าไหร่ สี่ เอ็กซ์ ไม่เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบสามสิบหก กับลบแปดก็เป็นลบสี่สิบสี่ นะครับอ่าอยากให้สี่หายใช่ไหมเราก็ทำไงครับ ก็หารด้วยสี่ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ หารสี่ ฝั่งซ้ายหารสี่ฝั่งขวาก็ต้องหารสี่เหมือนกันครับ หารสี่อ่า นี้ตัดกันหายครับ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่สิบเอ็ดได้สี่สิบสี่นะครับมันเราก็ได้ทำไมครับนี่ x ไม่เท่ากับลบสิบเอ็ด โอเคนะครับไม่ยากนะครับ มันบวกอยู่แล้วลบออกนะครับ มันลบอยู่เราบวกเข้านะครับอ่าอย่างข้อห้าฮะข้อห้าก็เป็นอะไรครับ ห้า x ลบสิบ อ่ามันลบอยู่แล้วก็บวกสิบเข้าไป อ่าน้อยกว่าเท่ากับอ่าฝั่งซ้ายบวกสิบฝั่งขวาก็ต้องบวกสิบด้วยครับ อันนี้ก็ตัดกันหายนะครับ ลบสิบกับบวกสิบหายนะครับ ก็เหลือแค่เท่าไหร่เอ่ยนักเรียนเหลือแค่ ห้า x น้อยกว่าเท่ากับอ่ะลบหกสิบบวกสิบก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบห้าสิบ อ่า ห้า x อ่าอยากให้ห้าหายก็หารออกครับเพราะห้ามันคูณอยู่ ห้า x หารห้า น้อยกว่าเท่ากับลบห้าสิบหารห้า อ่าก็ตัดครับ นะครับห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ นะครับฝั่งซ้ายเหลือ x เดียว น้อยกว่าเท่ากับฝั่งขวาก็ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนนี่ ฝั่งขวาก็ได้ลบสิบ โอเคนะ ข้อหกก็คล้ายๆกันนะครับให้นักเรียนไปฝึกทำดู ไปดูแบบฝึกหัดครูก็ให้มาน่าจะประมาณหกข้อเหมือนกัน นักเรียนก็ไปลองฝึกทำดูเองนะครับ ต่อมาเป็นลักษณะของเศษส่วนมีลักษณะเป็นเศษส่วนบ้างครับนักเรียนเหมือนกันครับใช้ใบงานที่เจ็ดเนี่ย ก็ยังใช้ความรู้คล้ายๆกับใบงานที่หกที่ผ่านมานะครับเราต้องดูให้ออกว่าตัวเลขไหนนะครับอย่างที่ครูบอกครับตัวเลขที่ติดกับตัวแปรนะครับตัวเลขที่ติดกับแปรคือตัวสุดท้ายที่ต้องถูกกำจัดนะครับอย่างอันนี้ ตัวเลขที่ติดตัวแปรเนาะเห็นไหมครับสอง มันติดอยู่กับ x แบบนี้เขาเรียกว่าสองติดกับตัวแปรสองมันอยู่กับตัวแปร อ่าอันนี้สอง อันนี้สองไม่ได้อยู่ติดกับตัวแปรครับสองติดอยู่กับ x สองติดอยู่กับหนึ่งด้วย โอเคนะเพราะฉะนั้นจากข้อนี้เห็นไหมครับหนึ่งเป็นตัวที่อยู่ติดกับ x มากกว่าสองโอเคไหมสองติด x ด้วยสองติดหนึ่งด้วยแต่ว่าหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ติดอยู่กับ x ด้วยเพราะฉะนั้นหนึ่งคือตัวสุดท้ายที่ต้องถูกกำจัด โอเคนะเพราะฉะนั้นไปดูข้อลองดูข้อที่ หนึ่งอ่าข้อที่หนึ่งอ่าอย่างนี้ ก็ทำหลักการคล้ายๆกับใบงานที่แล้วครับนักเรียน x ส่วนสอง มันลบหนึ่งใช่ไหมล่ะเราอยากให้ลบหนึ่งหายแล้วก็บวกหนึ่งเข้าครับ น้อยกว่าห้าอ่ะฝั่งซ้ายบวกหนึ่งเข้าฝั่งขวาก็ต้องบวกหนึ่งเข้าเหมือนเดิม เข้าเข้าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ตัดครับ ลบกับบวกตัดหาย แล้วก็เหลือเท่าไหร่ครับนักเรียนเหลือเหลือ x ส่วนสอง น้อยกว่าห้าบวกหนึ่งก็คือหก อ่าฝั่งซ้ายมันมีส่วนสองใช่ไหมล่ะ ก็ทำไมครับก็เป็น x ส่วนสองอ่าเราอยากให้สอง สองนี้มันหารอยู่เราอยากให้มันหายแล้วก็คูณสองเข้า ฝั่งซ้ายคูณสองฝั่งขวาเราก็ต้องคูณสองด้วยนักเรียน นะครับเพราะฉะนั้นนี้สองตัดนี่หายครับ ก็เหลือแค่อะไรด้านซ้ายก็เหลือแค่ x น้อยกว่าหกคูณสองเป็น อะไรครับหกคูณสองเป็นสิบสอง ก็ได้แค่นี้โอเคนะง่ายๆ ไปดูอย่างข้อสองบ้างครับข้อสองเราจะมองลักษณะใส่วงเล็บให้มันก็ได้นะนักเรียนครับก็เป็น x อย่างเงี้ย บวกหนึ่งนะ ส่วนด้วยสอง มากกว่าสิบเอ็ด โอเคนะเห็นไหมครับส่วน เห็นว่าตัวที่อยู่ติดกับ x มากที่สุดก็คือหนึ่งตามที่ครูได้อธิบายไปข้างต้น นะครับตัวที่ติดกับ x ก็คือหนึ่งมันบวกอยู่เพราะฉะนั้นตัวที่กำจัดก่อนเขาก็คือสองลูกอันนี้เราก็คูณ สองเข้าไปด้านซ้ายคูณสองด้านขวาก็ต้องคูณสองด้วย นะครับก็ตัด ตัด นะครับด้านซ้ายมือเหลืออะไรครับ ด้านซ้ายมือเราเหลือ x บวกหนึ่ง มากกว่าด้านขวาสิบเอ็ดคูณสองได้ยี่สิบสอง นี่อ่าหนึ่งมันบวกอยู่เราอยากให้มันหายครับนักเรียนเราก็ลบออก ไม่ใช่เอาลิขิตลบนะลูกนะครับหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่ง มากกว่ายี่สิบสองลบหนึ่ง ในลักษณะนี้ บวกลบตัดหายครับด้านซ้ายก็เหลือแค่ x เดียว มากกว่ายี่สิบสองลบหนึ่งก็เหลืออะไรครับ ยี่สิบเอ็ด โอเคนะ ก็จะได้ x มากกว่ายี่สิบเอ็ด ตัวอย่างที่สามนะครับคล้ายๆกับตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่สี่คล้ายกับตัวอย่างที่สอง ห้ากับหกก็เหมือนกันนะครับอ่าโอเคเพราะฉะนั้น สำหรับหน้านี้ครูพาทำแค่สองตัวอย่างนะครับนักที่เหลือนักเรียนคงน่าจะทำเองได้ ก็ฝึกทำนะครับนักเรียนฝึกทำด้วยตนเอง จะได้เก่งๆแล้วก็มีแบบฝึกหัดที่เจ็ดนะครับก็ไปฝึกทำดูนะครับนักเรียนไม่ไม่ยากอะไร ไปดูใบงานที่แปดต่อเลยนะครับใบงานที่แปด เขาเรียกว่าครูเขียนว่าอยู่ในรูปการคูณนะครับหรือตัวนี้เขาเรียกว่าสมบัติการแจกแจงก็ได้ นะครับเราตรงนี้เราจะทำได้สองแบบนะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูทั้งสองวิธีนะครับ แบบแรกนักเรียนก็มาดูลักษณะอย่าง ข้อที่ หนึ่งเลยนะครับอย่างข้อที่หนึ่งจะเห็นว่าเห็นไหมครับ นักเรียนดูตรงนี้ ถ้าใช้ความรู้ที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ครับตัวเลขที่อยู่ใกล้ x ที่สุดถูกตัดเป็นตัวสุดท้าย นั้นอันนี้สองมันอยู่นอกวงเล็บลูกนะครับ สองอยู่นอกวงเล็บเพราะฉะนั้นตัวที่ใกล้ x มากที่สุดก็คือหนึ่ง ใกล้ x เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวนี้คือตัวที่ตัวสุดท้ายที่จะถูกกำจัด นะครับตัวสุดท้ายถูกกำจัดนะครับถ้าใช้ความรู้เดิมเนาะเราก็จะได้เท่าไหร่นี่ครับนี่นักเรียน เราก็จะได้อ่า อ่ากำจัดสองก่อนนะครับก็เป็นสองวงเล็บ x บวกหนึ่งใช่ไหม เราอยากให้สองหายเนื่องจากสองมันคูณอยู่กับวงเล็บนักเรียนเราอยากให้สองหายแล้วก็หารด้วยสอง ฝั่งซ้ายหารสองฝั่งขวาเราก็หารสองเหมือนกันนักเรียน โอเคนะคล้ายๆกับใบงานที่แล้วเลยนะครับอันนี้ก็ตัดครับนักเรียน ฝั่งซ้ายแล้วก็เหลือ x บวกหนึ่ง น้อยกว่ายี่สิบหารสองเหลือเท่าไหร่นักเรียนยี่สิบหารสองเหลือสิบนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สิบ ยี่สิบ นะครับอ่าคราวนี้เห็นไหมครับหนึ่งบวกอยู่เราก็ลบออกครับนักเรียนก็เป็นหนึ่ง บวกหนึ่งลบหนึ่ง น้อยกว่าฝั่งซ้ายลบหนึ่งฝั่งขวาก็ต้องลบหนึ่งนักเรียน โอเคนะอ่าบวกหนึ่งลบหนึ่งหายครับนักเรียน เหลือแค่ x น้อยกว่าสิบลบหนึ่งเหลือเก้า เพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือ x น้อยกว่าเก้า อ่าอันนี้คือวิธีแรกนะครับคือการใช้สมบัติการคูณนะครับแล้วก็สมบัติการบวกในการหาคำตอบเอามาดูตัวอย่างข้อที่สองเอ่อข้อที่สองเนี่ยนะครับข้อที่สองนักเรียนสามารถทำคล้ายๆกับข้อที่ทำแบบข้อที่หนึ่งก็ได้นะแต่ครูจะให้ใช้อีกสมบัติหนึ่งที่เรียกว่าสมบัติการแจกแจงนะสมบัติการแจกแจงคือการคูณเข้าในวงเล็บครับนักเรียนอย่างสามตัวนี้ คูณเข้าไปวงเล็บสามเข้าไปคูณ x ก็ได้ สาม เอ็กซ์ นักเรียน นะครับเจอลบก็ใส่เครื่องหมายลบครับ สามคูณสี่ก็เป็นเท่าไหร่นักเรียนสิบสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบเจ็ดแบบนี้ นะอันนี้เขาเรียกว่าการใช้สมบัติการแจกแจงนะครับคือการคูณเข้าไปในวงเล็บนั่นเองอ่าคราวนี้เราก็มาดูครับใช้ความรู้จากใบงานที่เจ็ดนะครับเห็นไหมตรงนี้เราก็ใช้ความรู้ใบงานที่เจ็ดเลยตัวที่ติดกับตัวแปรก็คือสามเห็นไหมสามเพราะฉะนั้นสามตัวนี้คือตัวสุดท้ายที่กำจัดเรากำจัดสิบสองก่อนงั้นอ่ะ เราก็ได้เท่าไหร่ครับนี่ สาม เอ็กซ์ ลบสิบสองอ่ามันลบอยู่บวกสิบสองเข้าไปเพื่อให้มันหาย น้อยกว่าเท่ากับอ่ายี่สิบเจ็ด บวกสิบสอง โอเคนะ ซ้ายบวกสิบสองขวาก็บวกสิบสองด้วยนะครับอ่าบวกลบหายลูก อ่าแล้วก็เหลือเท่าไหร่ครับนี่ เราก็เหลือ สาม เอ็กซ์ น้อยกว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดบวกสิบสองได้สามสิบเก้า อ่าเราอยากให้สามหายทำยังไงก็หารสามออก ฝั่งนี้หารสามฝั่งขวาก็ต้องหารสามด้วย นะเป็นสามสิบเก้าหารสาม ฝั่งซ้ายได้เท่าไหร่เอ่ยครับนักเรียน ตัดทอนก่อนนะตัดได้ก็ตัดครับ ตัดตัดนะครับ ฝั่งซ้ายเราก็เหลือแค่ x ครับ น้อยกว่าเท่ากับฝั่งขวาตัดครับ สาม หนึ่งเป็นสาม สามเราได้สามสิบเก้าครับก็คือสิบสามนั่นเองตัด เพราะฉะนั้นข้อนี้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสาม ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบที่หนึ่งนี่แบบที่หนึ่ง นะครับใช้แบบนี้ก็ได้นะครับหรือใช้แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ใช้สมบัติการแจกแจงก็ได้ในการหาคำตอบเพราะฉะนั้นข้อ สาม สี่นะครับนักเรียนก็เลือกวิธีการนะครับใช้แบบไหนก็ได้นะเอาที่นักเรียนถนัดหรือเอารูปแบบที่นักเรียนเอ่อที่นักเรียนชอบนะครับ ก็มีตัวอย่างที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้ก็ไปฝึกทำเอาเองนะครับนักเรียนฝึกทำฝึกบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็เก่ง แล้วก็มีแบบฝึกหัดที่แปด ให้เราฝึกอีก นะครับอ่าแบบที่แปด อ่าโอเคนะครับสำหรับใบงานที่เก้านะครับเป็นในลักษณะของตัวแปรนะครับตัวแปรอยู่สองข้างเลย นะ x นะครับ สี่ x สาม x ตัวแปรอยู่สองข้างการแก้อสมการลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวคุณครูนะครับจะพามาทำในสัปดาห์หน้าก็แล้วกันเนาะนะครับเออในคลิปหน้าดินะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวครูจะพาทำนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมแบบตามที่ครูบอกนะครับนักเรียนต้องหมั่นฝึกหมั่นทำด้วยตัวเองนะครับวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องใช้ทักษะ ทักษะก็คือการฝึกฝนหรือการทำบ่อยๆนะครับนักเรียนต้องทำด้วยตนเองนะครับลอกเพื่อนลอกอะไรก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับเขียนตามเข้ามาก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ แต่นักเรียนต้องฝึกทำด้วยตนเอง อ่ะสำหรับวันนี้คุณครูคงต้องลาแค่นี้ก่อนก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากคุณครูสำหรับวันนี้คงต้องลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ